ภูมิใจนำเสนอ การ์ตูนอุบัติเหตุทางถนน แนะนำตัวละคร นายฟ้าผู้ร่วมใช้ถนน นายแดงคนนั่งไปด้วย และนายเขียวคนขับหลัก ขับรถผิดกฎสัญญาณไฟจราจร รถทุกคันกำลังติดไฟแดง เดี๋ยวสักสามวิออกรถเลยแล้วกัน ขับไปเลยนะ รอไฟเขียวก่อนมันอันตราย ไม่เป็นไรหรอก ฉากจบที่หนึ่งรอดปลอดภัยไม่ชน ฉากจบที่สองชนกับรถที่วิ่งมาทางไฟเขียวและชนกันจนเสียชีวิตทั้งสองฝ่าย ชนและเสียชีวิต คำเตือนไม่ควรฝ่าฝืนกฎสัญญาณจราจร ขอบคุณที่รับชมครับ จัดทำโดยภูอมรธียวุฒิ